นเหลือบฟ้างามตาองครักษ์บารอนมลายูแฟนซีมายุราไกเซอร์เคเซียถุงทองกำมะหยี่โคอินัวหนอนมะนาวทาง
ต้อนรับฤดูฝนนี้เราชวนเพื่อนๆมาเที่ยวดูแมลงปีกสวย อย่างเจ้าผีเสื้อที่อุทยานแห่งชาติปางสีดา มหัศจรรย์ผืนป่าตะวันออกกันค่ะ ที่นี่ถือเป็นแหล่งรวมผีเสื้อ สี่ร้อย กว่าสายพันธุ์ด้วยกัน เชื่อได้ว่านักท่องเที่ยวหัวใจใหม่ของเราคงจะสนุกสนานเพลิดเพลิน กับการทำความรู้จักเจ้าผีเสื้อตัวน้อยอย่างไม่รู้เบื่อ โดยเจ้าเหล่าผีเสื้อแสนสวยจะออกมาอวดโฉมให้เห็นกันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมค่ะ แล้วพบกันที่อุทยานแห่งชาติปางสีดานะคะ
ผีเสื้อ